แต่เขาเห็นเพื่อนเพื่อนๆของเขา เพื่อนเพื่อนๆจึงเรียกให้คมมาหา เมื่อเขามาถึงเขาเห็นว่าเพื่อนเพื่อนๆกำลังสูบบุหรี่ และพูดกับเขาว่า ใหญ่พูดว่า
เฮ้ยมานี่ดิมานี่ดิ
อะอะไร
เฮ้ยถ้านายไม่สูบบุหรี่นายไม่ใช่พวกเรานะ
เราไม่ใช่เพื่อนนายอยู่แล้ว ตุ้ยพูดว่า
เฮ้ย เป็นโคมเป็นไงบ้างเอาบุหรี่สักมือไปจิ ไม่เอา
ลุงพูดว่า
เราไม่ชอบสูบบุหรี่ อ้าวนี่ไงนายคงไม่ได้ขี้ลาดขี้ลาดใช่ไหม ใช่ใช่
ลุงพูดว่า
ถ้านายไม่สูบบุหรี่ตอนนี้ เราจะให้นายไปสอบตอนแข่งกีฬาไปสอบตอนแข่งกีฬา
เขาไม่ชอบสูบบุหรี่อ่ะ
พูดพูดว่า
นะคมนายมีแผนว่าจะไปเข้าทีมฟุตบอลกับเรานะ แต่บุหรี่อาจจะทำให้เราเล่นได้ไม่ดีนะ
โต้เอามือล้วงกระเป๋าตลอดเวลา เขายักไหล่และมองดูคมอย่างเพราะโต้ไม่ได้หยิบบุหรี่แต่อย่างใด